ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตอกไข่นะครับ เดี๋ยวจะตอกให้ดู นี่ครับ ทุกคน เราก็จะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปนะครับ
ใส่หมดเลย
แล้วก็ตีให้ให้เข้า กันนะครับ คนให้เข้ากัน แต่ถ้าใครมีอุปกรณ์ทำคุกกี้ก็ใช้เครื่องคนตีได้เลยครับ ไม่ไม่ต้องใช้มือตี ขั้นขั้นตอนที่สามเราจะเทผงฟูลงไปนะครับ คนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียม เตรียมเนย แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป ดูว่ามันเหนียวนะ นั้นเรา ก็เอาพวกนมเนยมาใส่เครื่องคนแทนแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เปิดเปิดเบอร์อ่อนๆนะครับ ค่อยๆใส่แป้งลงไปในเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ มันจะฟุ้งหน่อยๆนะนะครับ ต้องค่อยๆใส่ลงไปทีทีทีละนิดทีละหน่อยนะครับ นี้เราก็เอามาไว้บนถาดแบบนี้นะครับ เอาส้อมกดแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็เข้าเตาอบได้เลยนะครับ เข้าเตา อบสิบห้านาทีนะครับ ผลปรากฏออกมาว่าตอนนี้คุกกี้ของเราไหม้นะครับ คลิปหน้าโทจะทำให้สวยเลยนะครับ ไม่ ไม่ให้ไหม้เลย